แคปครับกด1ครับผมแคปครับกด1ครับแคปครับกด1ครับกดกระดิ่งรัวๆเลย ค่ะต่อไปค่ะชุดต่อไปค่ะแฮ่ไม่ใช่แล้ว ทาดาสวัสดีครับผมวันนี้ติดเต๋าจะมาเปิดกล่องสุ่มเสื้อผ้าแมว มาดูกันเลยดีกว่านะครับว่าในนี้มีอะไรบ้างนะครับออกไปนี่ออกไปออกไปโอเคเก้าอี้ออกไป มาเปิดกันเลย มาครับผม นี่โอ้โหมีเยอะมากเลยโอ้ยเป็น10ชุดนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะชุดแรกของเรานะครับสีชมพูมาเลยมันคืออะไรมันคือหมวก ใส่แมวนะครับผมโอเค ตะดามเฮ้ยอันนี้น่ารักอันนี้น่ารักนี่เป็นชุดโบไทยอย่างนี้โอ้โหเป็นไงน่ารักไหมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะใส่เสื้อผ้าตัวไหนนะครับผมอันนี้น่าจะเป็นชุดหวานๆดูดิโอ้ยเสื้อผ้าน่ารักจังเลยอ่ะดูดิเฮ้ยอันนี้ก็จะคล้ายๆกันนะทรงคล้ายๆกันแต่ว่าคนละสีครับเฮียเฮียเฮียทักซิโดสีขาว เฮ้ยอ่ะอันนี้เป็นเสื้อกั๊กนะครับ โอเคแขนกดนะโชว์แขนต้องบอกก่อนนะครับว่าปกติแล้วเนี่ยบ้านผมเนี่ยไม่ค่อยได้แต่งตัวเท่าไหร่นะฮะกับน้องๆแมวเพราะว่าไม่ชินเพราะว่าบ้านเราเนี่ยอากาศร้อนก็เลยไม่ค่อยได้แต่งตัวให้น้องเท่าไหร่แต่ว่าก็มีบ้างนะอย่างเช่นชุดแซลมอนซูชิใส่หูกระต่ายใส่อะไรเงี้ยก็มีบ้างเป็นครั้งคราวแต่ว่าไม่ได้ใส่ประจำแต่ว่าครั้งนี้ผมอยากจะใส่เสื้อผ้าให้กับน้องๆครับก็เลยสั่งกล่องสุ่มมาเลยเดี๋ยวจะมาดีไซน์กันว่าตัวไหนเนี่ยจะได้ใส่อะไรนะฮะอันนี้ท่าดามน่าจะเป็นปลอกคอฮะโกโยสนใจเหรอตอนนี้แมวเริ่มมาแล้วมาตรงนี้นะฮะ เฮ้ยอะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้คืออะไรเนี่ยคือเสื้ออะไรเนี่ย เสื้อญี่ปุ่นปะโอเคดูดีอันนี้ก็เป็นสีน้ำเงินนะครับสีเข้มหน่อยแล้วก็อันนี้เป็นเสื้อกั๊กโอเคหมดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาแต่งตัวกันแล้วเดี๋ยวผมเนี่ยจะถ่ายรูปลงไปในเพจของ Richie 911 Family ด้วยนะครับผมนี่ก็เป็นการแต่งตัวครั้งแรกแบบเต็มสูบนะครับผมตอนนี้มันรอแล้วมารอแต่งตัวกันแล้วพร้อมไหมพร้อมไหมไปแต่งตัวกันเลย ตึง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 เอายัง
เอาแล้ว
เอาแล้วเหรอโอเคตัวแรกของวันนี้นะครับผมจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากคุณแม่แก๊งเกาหลีนั่นก็คือคุณแม่แฮปปี้ค่ะ โอ้โหเลือกธรรมดาผมว่ามันไม่สนุกเราเนี่ยมาหลับตาสุ่มเลือกเลยดีกว่าว่าจะเอาตัวไหนโอเคไหมเนี่ยผมจะหลับตาเลือกนะครับลงตัวไหนเอาตัวนั้นนะ ชีดี ตึดเอาอันนี้ หนึ่งชิ้นอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้ครับตาดาน อันนี้ติดกี่ชุด
สอง
โอเค อ่ะเอาแล้วนะโอ้โห สีดำแล้วก็
สีชมพูแฮปปี้ชอบไหมคะชอบมากเลยค่ะ หนูน่ารักไหมคะ
แฮปปี้จะมีปัญหาเพราะว่าแขนขายาวมันก็เลยไม่ค่อยอยู่ ชุดนี้ใส่ไม่ได้หรอก เฮ้ยได้อยู่นะได้อยู่นะ มันเป็นแฟชั่นที่ลงตัวมากเลยลูกมันคือแฟชั่นมันคือศิลปะนะลูกลูกเข้าใจพ่อไหม
ชอบไหมคะ มาชอบไหม เฮ้ยชอบจังเลยแฮปปี้ชอบจังเลยนี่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  เดินไปแล้วหลุดเลย
ถอด แฮปปี้ไม่ชอบเหรอลูกเอาลิซ่าไงลูก จะอ๋อไปทิ้งขยะเหรอคะ
เพราะเต๋าชอบทำบ้านรกลิซ่าต้องเก็บตลอดเลย
เมื่อกี้พ่อเลือกชุดให้ใหญ่เกินไปอันนั้นน่าจะเป็นชุดของพี่ชี่เขานะลูก <laughs> ถ้าลิชี่ใส่เสื้อแบบนั้นจะเป็นยังไงอันนี้น่าจะได้นะลูก เฮ้ย
เฮ้ยได้อยู่นะแฮปปี้ได้อยู่นะเนี่ยแฮปปี้เธอสวยอยู่นะพ่อเต๋าเสื้อมันมีแค่ครึ่งเดียวอะค่ะ ทำไมอีกครึ่งนึงหายไปไหน
พ่อรู้แล้วลูก เดี๋ยวพ่อจะปิดก้นให้ไง นี่ไงเป็นไงลูกสไตลิสต์พ่อเต๋าเป็นไงชอบไหม นี่ บานทั้งหน้าทั้งหลังไงลูก
ดูสิ
เป็นไงลูก
ชอบไหมคะ แฮม แฮปปี้ไม่เคยใส่ชุดสวยขนาดนี้มาก่อนเลย
แฮปปี้เดินได้ไหมลูกเดินได้ไหมคะ ชอบไหม แฮปปี้ชอบไหม
ชอบสิคะ
แฮปปี้ชอบปะชอบไหม
โอเค very good นะ
ไปเดินเล่นได้ลูกไปเดินเล่นได้ ไปดูวิวไปดูนกได้ <laughs> ไปดูนกได้ลูก
Sexy and I know it. กงยูอยากใส่ตัวไหนครับ ตัวนี้ไหมเอาตัวไหนตัวนี้เหรอ ได้เลย
ชุดนี้ใส่ง่าย
อุ้ยหล่อ
ว้าวผมหล่อไหมครับ
ผมกงยูผมเล่นกลอบบินด้วยนะรัดคอไปเปล่าโอเคไม่เฮ้ เพลงมา It's beautiful life No need I told you today กิสักกงอยู่ไง ผมใส่ทักซิโดหล่อไหมคุณดู ฝากกดไลค์ให้ผมหน่อยจะได้ไหม ขอบคุณครับทุกคนผมกงอยู่
กองยูขมวดคิ้วทำไมลูก โบท็อกหมดเหรอ ฮะดึงนวดหน่อยนวดหน่อยนวดคิ้วหน่อย
ไปแล้วลิซ่าคนสวยอยากใส่ตัวไหนคะ โอเคแล้วแต่ว่าเรานะ
มาเดี๋ยวพ่อเลือกให้เองพ่อเลือกให้แล้วแล้วก็ผูกโบ ลิซายงโยผูกโบทัดดอกจำปา หนุ่มๆกระชุ่มกระชวยอ้อยหนุ่มๆกระชุ่มกระชวยทำไมลูกหน้าเล็กกันจังเลยลูก
ก็หนูหน้าเล็กหน้านางแบบคะ
หน้าเป็นไง
ลาลิซาลามิลาลิซาลามิเฮ้เฮ้ลาลิซาลามิลาอยากจะมีเธอในใจแต่กลัวเร็วเกินไปและเธอก็โดนตรงใจที่มี เย้
เต้นป๊อปปิ้งตุยตุยตุย
ชู ตึ๊ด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  ตึ๊ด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 
พังเสื้อผ้าแล้วเหรอ ถ้าอยู่ในอ้อมกอดจะเป็นไง baby ไหม อ๋อดูดิ baby ไหมเป็นไงลูก ชอบไหมลูก
เฮ้ยปีหน้าหนู
โอเคตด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  เป็นไงลูก แบลไหมแบลกรุบไหม อยากใส่นี่เหรอลูก ลิซ่า ชอบเปล่า เอาไม่ชอบเหรอชอบเปล่าอันนี้มือพ่อ
กันดีกว่าหิวข้าวแล้ว อ๋อจับมือพ่อทำไม โอ้ เอ๊ะไม่อร่อย
จับมือพ่อเหรอ โอเค จับมือกัน ชอบไหมไหม
หนูอยากจะใส่สีฟ้าได้หรือเปล่าคะว่าเต๋าโอเคได้ได้ได้
มาเดี๋ยวบอก
จะเอาอันเนี้ยค่ะ ชอบสีฟ้าค่ะ ไปเต้นรำกับเราเปล่า เราใส่ทักซิโดมานะ ไปเต้นรำกับเราไหม โรเซ่เองค่ะ เคยฟังเพลงโรเซ่ไหมคะก็ โทษทีค่ะช่วงนี้โรเซ่ไม่ค่อยได้วอร์มเสียง ก็เลยไม่ค่อยมีเสียงเท่าไหร่ไปฟังเอาแล้วกันนะคะแชง ตรงนี้เลย แล้วก็นี่โรเซ่คือคนไหน คนนี้ใช่เปล่า ใช่ไหมพ่อเต๋า ก็น่าจะใช่ใช่ไหมใช่อะ
ใช่
เอาเหรอ
อืม
โอ้ย
ลูกรักของพ่อขี้อ้อนสุดแล้วตอนนี้ หยุด <laughs> จะไปไหน ชุดนี้ลูก ใส่หมวกเหมือนพี่ลิซ่านะ เราต้องผูกเชือกไว้ข้างหลังนะฮะ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเขาจะกัดสาย
เอาเป็นไงคะโรเซ่สวยไหม ประมาณนี้ได้ไหมลูก โอเคไหม
โรเซ่อะโรเซ่หัวโตกว่าลิซ่าลูก ช่วงนี้กินเยอะนะเราอะติดไม่ถึงจริงๆนะโรเซ่ฮึบหน่อยฮึบหน่อยฮึบหน่อยโรเซ่ฮึบหน่อยหนึ่งสองสาม ฮึบ หรือพ่อติดไม่ดีพ่อก็ติดดีนะลูก
พ่ออะไรติดไม่ดีติดไหมเลย
โอ้โห คุณหนูมากเลยลูก หนึ่งสองสามไป catwalk go โอ้โอ้โอ้โหโอ้โห
นี่คือสถา แห่งบ้านโรเซ่ เฮ้ย โรเซ่ เธอมันมีหมวกเหมือนเราเลยแต่เราอะถอดออกแล้ว เฮ้ยอยากใส่อันนี้บ้างจังเลยอะขอให้เราใส่ได้เปล่า เฮ้ย น่าเล่นจังเลยเฮ้ยนี่แน่เฮ้ยนี่แน่ แม่แต่งตัวอะไรอ่ะ ลูกแต่งตัวอะไรของลูกเนี่ย นำเทรนแฟชั่นเหรอแม่แม่ว่าแม่สวยกว่านะไม่จริงอ่ะเราได้สวยกว่าเราเซ่สวยจังเลยลูก สวยมากเลยนะเป็นไง
นี่ท่าอะไรลูก หืม ทำอะไรบ่ ไหมแต่งไหม แต่งนะโอเค ถูกใช่ปะ ใส่อย่างนี้ปะ เฮึบ เฮึบ
ผมยอนบินเป็นแมวออนเซ็นครับ
<laughs> ยามินไม่เคยใส่ชุด ไม่เคยใส่ชุด เอ๊ะเป็นไงนั่งเท่ไหมยามิน เอาละครับผมแคปแล้วกด1นะครับผมใครแคปแล้วส่งมานะครับผมข้อความนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวทางทีมงานเราจะตอบกลับไปนะครับแคปครับกด1ครับผมแคปครับกด1ครับแคปครับกด1ครับแคปครับกด1ครับกดกระดิ่งรัวๆเลย ค่ะต่อไปค่ะชุดต่อไปค่ะ
แฮ่ไม่ใช่แล้ว <laughs> เอาแฮปปี้มาทำอะไรเนี่ยพ่อเต๋า
อ้าวเป็นแม่ค้าออนไลน์ไงลูกเป็นไหม
ไม่เป็น
โอเคครับผมนี่ก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมที่ชอบคลิปนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย